เรามาถ่ายเบื้องหลังกองถ่ายอาฉลองแล้วก็มาเจอคุณลุงซึ่งน้องทีมงานเนี่ยผู้จัดการกองถ่ายบอกว่ามาเจอคุณลุงเนี่ยซึ่งป่วยมีโรคประจำตัวหรือไม่มีไม่รู้แต่หนอนเนี่ยขึ้นแผลละ หนอนมีตรงเท้าแล้วนะคุณลุงเนี่ย
ไม่ใช่หนอนแผล
แผลมันเป็นหนอนแล้ว
ไม่เป็น
เป็นคุณลุง ดูจากตาเนี่ยมาดูเลยค่ะ มีหนอนเดี๋ยวเราต้องดูแลคุณลุงมาดูมีหนอนแล้วก็คุณลุงอายุเท่าไหร่คะปีนี้
ผมเหรอ
ค่ะ
89
89ตอนนี้คุณลุงตาบอดข้างหนึ่งด้านซ้าย
ครับ ผมโดนชนยิงทุกตา
ใครยิงคะ
ผมไม่รู้คนที่ไหนไม่ยิงผมไม่รู้
กี่ปีแล้วคะ
หลายปีแล้ว
หลายปียิงที่ไหนคะ
ยิงตรงนี้หัวเลี้ยวเนี่ย
ตรงหัวเลี้ยวนี้เลยแล้วที่ตรงที่คุณลุงอยู่กี่ปีแล้วคะเนี่ย
หลายปีแล้ว
ไม่มีหม้อข้าว
ม
มีไหมี
ครับ
มีไฟฟ้าไหม
ไม่มี
ไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วหุงข้าวหุงยังไงคะ
หุงข้าวก็หุงปืนเนี่ยเตาอยู่นี่
หุงฟืน เตาอยู่ข้างในแล้วข้างในนี่ใช้อะไรจุดกลางคืน
ก็ใช้ตะเกียง
อ๋อ
ใช้ตะเกียงใช้เทียนจุด
คุณลุงอาชีพอะไรคะ
ผมนี่แหละ
ค่ะ
ขยะ
เก็บของเก่าขายกี่ปีแล้วคะ
ครับ หลายปีแล้ว
แล้วมีลูกหลานไหมคะ
มีครับแต่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่ที่อื่น
แล้ว อ้าว
ไม่อยู่ที่นี่
แล้วตอนนี้คุณลุงเก็บขยะวันหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
ไม่กี่ตังค์อ่ะมันของมาลง
แล้วพอกินพอใช้ไหมคะแล้วเคยมีใครหน่วยงานไหนมาดูแลคุณลุงไหมหรือเขาไม่รู้
ก็ เขาไม่มาหรอก
อ๋อ
คือเขาตายแล้วไม่มา
อืม โดนยิงตาบอดมากี่ปีแล้วคะ
หลายปีแล้ว
ประมาณ
6-7 ปี
6-7 ปีแล้วได้ไปแจ้งความอะไรไหม
ไม่ได้แจ้ง
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครยิงแล้วไปรักษาที่ไหนคะ
ครับ โรงพยาบาลจุฬา
แต่ตอนนี้ที่เห็นแผลคุณลุงที่เท้ากับตรงนี้เนี่ย ได้ไปหาหมอไหมคะ ได้ไปหาหมอไหม
ไม่ได้ไปครับ
มันจะติดเชื้อนะคุณลุง
แผลนี้เกิดจากอะไรครับ
ผมก็
แผลนี่เกิดจากอะไรคะ
โดน มันเป็นแผลนิดเดียวแล้วก็มันกลาย
เพราะว่าคุณลุงไม่ได้ดูแลความสะอาดและน้ำอาบที่ไหนคะ
ฝนตกผมก็ลองน้ำจากข้างบนแล้วมาลงล่าง
น้ำประปาก็ไม่มี
น้ำไม่มี
แล้วเวลาคุณลุงดื่มน้ำอะไรคะ
น้ำฝน
ดื่มน้ำฝนแล้วถ้าไม่มีน้ำฝนคุณลุงดื่มอะไรคะ
ครับ น้ำแข็ง
ฮะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ครับ
ซื้อที่ไหนคะ
หรือตามร้านขายยา
อ๋อแล้ว
ร้านเนี้ย ร้านตามเนี้ย ก็มีขาย
นะคุณลุงไหนลุกขึ้นยืนแต่ตอนนี้แผลคุณลุงต้องหาหมอ ตอนนี้มีตังค์เท่าไหร่คะ ตอนนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่
300 กว่าบาท
300 กว่าบาทแล้วคุณลุง
เงินกู้เนี่ย
ไปหาหมอได้ไหมเดี๋ยวจะให้ตังค์ไปหาหมอล้างแผล
ได้นะ
300 กว่าบาทเนี่ยเก็บมากี่วันแล้ว
ใจว่า
คุณลุงต้องเอาชีวิตไว้ก่อนนะเพราะตอนนี้แผลคุณลุงเป็นหนอง
ครับครับ
เป็นหนองแถวนี้มีโรงพยาบาลมีคลินิกมีอะไรไหม
มี
ไปเลยไหมเดี๋ยวพาไปให้
แถวนี้ไม่มีมาเป็นทุ่งนอกแถวนี้ไม่มี
ตอนนี้แผลน่ะคุณลุงตาไม่เห็นเพราะคุณลุงตาไม่ดี
เขาไม่ทำให้หรอก
ทำไมอ่ะ
ก็ไปต้องเอกมัย เอกหน้าไม้ถึงว่าไปทำ
โรงพยาบาลเอกชนเลยไม่เป็นไรให้เขาทำให้
แถวนี้ไปทำ
เพราะตอนนี้แผลหนอนมันชัยแล้วยิบยิบเลยข้างในอ่ะหนอนตัวเล็กๆแล้วมีแล้ว คุณลุงต้องไปทำแผลแล้วเท้าก็บวมมากเลยปวดไหม คุณลุงปวดจนไม่ปวดแล้วสิ
รู้สึก
ไม่รู้สึกแล้วเพราะมันบวมมาก
มันด้
มันด้านไปแล้ว
านแล้ว
คุณลุงถ้าเราไม่มีขาเดินเนี่ยมันจะลำบากเราจะหากินก็ไม่ได้
แต่
แล้วลูกหลานมีกี่คนนะฮะ
หลายคน
แต่ไม่มีใครมาดูแลเลย
เขาไม่มา
เหรอ
เนี่ย
แล้วตอนนี้คุณลุงอยากให้ช่วยเหลืออะไรก็คือหนึ่งอะไฟ
ใจ
แล้วน้ำประปา
กับ น้ำ กับ
แล้วเคยไปขอที่ไหนบ้างไหม
ก็ไปขอตามร้านค้านี่เขาขายของ เยอะแยะ
แล้วเขาช่วยเราไหม
เขาให้มามั่งเขาบางวันเขาก็ไม่ให้ ก็เอาที่ไหนไม่ให้
แล้วข้าวปลาคุณลุงกินอะไรเห็นบอกว่ากินอาหารน้องหมาเหรอ
ไม่ใช่กินไม่ได้ แล้วใครจะกินล่ะกินได้
ก็นั่นน่ะสิเห็นเด็กก็บอกหนูก็งงหนูก็งงเห็นเด็กบอก
กินไม่ได้เก็บไปมันกินไม่ได้เลย กินไม่ได้
แล้วคุณลุงเอากินอะไรไหนวันนี้กินอะไรไหนให้ดูสิ
ผมกินแล้ว เขาเอาซื้อมาให้ผมกิน
อ๋อมีคนซื้อมาให้
ซื้อมาให้แล้ว
ซื้ออะไรมาให้คุณลุงคะ
ไก่ย่าง
ไก่ย่างโอ้มีคนใจดีซื้อมาให้
เขาซื้อมาให้กิน
กองถ่ายแน่ๆเลย
ไปดูผมดู
กองถ่ายอาฉลองเมื่อกี้
แบบ
ได้กินไอติมด้วยไหม
มีเป็นช่าง
น่านมีไอติมด้วยกองถ่ายไงเมื่อกี้เขาเอามาให้โดยปกติแล้วมีคนเอามาให้ทุกวันไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเพิ่งมีวันนี้เพราะมีกองถ่ายมา
ไม่มีวัน
ปีนี้อายุ70เท่าไหร่นะ
78
70กว่าเดี๋ยวลองดูบริเวณข้างบ้านคุณลุงไม่มีน้ำไม่มีน้ำใช้แล้วกองน้ำ
ไม่มี มีก้นโอ่งนิดเดียว
กินน้ำฝนอาบน้ำฝนฝนไม่ตกก็ไม่ได้อาบ ไม่มีน้ำไม่มีไฟห้องน้ำล่ะลุง ห้องน้ำล่ะเอานี่ไปรองน้ำฝนไว้
ห้องน้ำไม่มีครับ
ห้องน้ำไม่มีก็ถ่าย
ไม่มี มันไม่มีห้องน้ำ
เฉยๆเนี่ย
เนี่ย
มีแต่ตุ่มน้ำมีน้ำนิดเดียวเอง
น้ำนิดเดียวก็น้ำไม่มี น้ำนิดเดียวมีเนี่ยน้ำนิดเดียวแล้วยุงไข่เต็มเลย ตอนนี้
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราให้มันเอง
หมากี่ตัวคุณลุงเลี้ยงหมากี่ตัว
ค่ะ ก็เนี่ยหมาแก
โอ้นี่หมาคุณลุงทั้งหมดเลย
แกไม่มีจะกินแกก็ดูแลทั้งหมาทั้งหมู
แกเลี้ยงหมดอ่ะ หนูเลี้ยงแกเลี้ยงช่วยกันเลี้ยง
มันถึงอะไรกัน
ตอนเนี้ย บอกให้แกไปตั้งนานแล้วแกไม่ยอมไปเลย
เบอร์หนูเบอร์อะไรลูก
089
พี่
089
040
เนี่ยเหรอ ลุงกอดน้องเขาเลยเอาไปก่อนนะไม่พอแล้วหนูโทรบอก
ครับ ไปครับ โอเคครับผม
แล้วซื้อน้ำให้ลุงก่อนกลับ
อ้ำ อ้ำดูแลด้วยนะ
อ้ามีอะไรบอกพี่ฟ้าเลย
โทรหาพี่ฟ้าเลย
โอเค ครับไป
แล้วก็เดี๋ยวจะโทรหาพี่คนนี้ แล้วก็ช่วยเรื่องล้างแผลจนกว่าจะหาย
โอเคครับผม
นะ กอดน้องเขาเลย
ขอบคุณพี่ฟ้าเขาหน่อยลุง
ไม่เป็นไรค่ะ
ลงมาสิ
ขอบคุณยังคุณลุงขอบคุณยังครับ
ขอบคุณโชคดีค่ะ
ครับครับผม
โอเค
เอาละไปแล้วนะครับ
เอาคุณลุงเดี๋ยว
เดี๋ยว
กระเป๋าไว้ นี่นะ ไว้นะอันนี้ให้ลุงนะ
อย่าไปซื้อเหล้านะ
ห้าม ปกติดื่มเหล้าไหมไม่กินไม่กินโอเคไป
ดูแล
ไปรักษาก่อน เดี๋ยวหาย
ไปแล้ว
น้อง
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่